She make these hoes turn up, they know. When the picture man say pose, she don't need no filter, no filter. Bitch bad, no filter, no filter.
Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never want it. Everything I love about you, I probably imagine. I wanna keep this moment on repeat. La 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 la.
วิสาดคอฟฟี่เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมด ฟื้นฟูร่างกายแบบเร่งด่วนเลยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เนี่ยเป็นลมพิษผื่นขึ้นง่าย บางทีก็หายใจไม่ออกแน่นหน้าอก หรือคนที่ป่วยจากโควิด -19 มาก่อน ซึ่งคนกลุ่มนี้ต้องการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันมากที่สุด และกลุ่มโรคที่น่ากลัวมากเลย คือกลุ่มโรคที่เกิดจากปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกัน อย่างเช่นเบาหวานชนิดที่1เป็นกันเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงนี้เทศกาลนี้ถ้าร่างกายได้รับเชื้อไวรัสนะ เป็นกันเกือบทุกคนเลย หรือแม้แต่ไทรอยด์เป็นพิษลองโควิด ปัญหาเข่าข้อของผู้สูงอายุ ความดัน ภูมิแพ้ เกาต์รูมาตอยด์ คนที่มีเกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อย หรือแม้แต่ไมเกรนออฟฟิศซินโดรมกลุ่มนี้ตอบรับดีมาก ดีใจที่ลูกค้า inbox มาขอบคุณ ดีใจ
รักบ่อยๆให้รักนานๆรักผ่านๆไม่เอาไม่มันฟองสบู่คู่ยาสีฟันรักรวมกันเป็นเธอเป็นฉัน บอกให้รู้เท่านั้น ว่าใจฉันมีหนึ่งดวง บอกว่าห่วงว่าห่วงพุ่มพวงเธอจงคิดดู เรามันคนจริงใจ สดใสเหมือนฟองสบู่ นุ่มนวลเมื่อลูบทาถูเห็นกันอยู่ก็รักกันทุกวันนะ บอกให้รู้กี่ครั้งอย่ามัวระวังเกินไป เหนื่อยและเมื่อยปานใด ทำไง
วิสาดคอฟฟี่เนี่ยเหมาะมากเลยสำหรับคนที่ต้องการเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมด ฟื้นฟูร่างกายแบบเร่งด่วนเลยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เนี่ยเป็นลมพิษผื่นขึ้นง่าย บางทีก็หายใจไม่ออกแน่นหน้าอก หรือคนที่ป่วยจากโควิด -19 มาก่อน ซึ่งคนกลุ่มนี้ต้องการฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันมากที่สุด และกลุ่มโรคที่น่ากลัวมากเลย คือกลุ่มโรคที่เกิดจากปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกัน อย่างเช่นเบาหวานชนิดที่1เป็นกันเยอะมาก โดยเฉพาะช่วงนี้เทศกาลนี้ถ้าร่างกายได้รับเชื้อไวรัสนะ เป็นกันเกือบทุกคนเลย หรือแม้แต่ไทรอยด์เป็นพิษลองโควิด ปัญหาเข่าข้อของผู้สูงอายุ ความดัน ภูมิแพ้ เกาต์รูมาตอยด์คนที่มีเกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อย หรือแม้แต่ไมเกรนออฟฟิศซินโดรมกลุ่มนี้ตอบรับดีมาก ดีใจที่ลูกค้า inbox มาขอบคุณ ดีใจที่
คือถ้าคุณร่างกายไม่แข็งแรงทุกอย่างมันจบเพราะนี่คือเครื่องผลิตเงินครับพี่ต่อย ร่างกายคือที่อยู่อาศัยของชีวิตเป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณทุกวัน
เวลามันส่งกระแสไฟฟ้าต่อเนื่องนะครับ ถ้าเราคิดลบ เครียดกังวลซึมเศร้าหดหู่ผิดหวังเสียใจ ร้องไห้ รากของมันจะแตกออกมา มันรับรู้ว่านี่เป็นความเศร้าเป็นความผิดหวังเป็นความเครียดเป็นความกังวล มันจะค่อยๆกางรากออกมา แล้วหาเพื่อนที่เป็นขั้วเดียวกันจับ เห็นไหมฮะมันหาขั้วจับส่งกระแสไฟฟ้าจับ พอจับติดมันเชื่อมโยงกันเป็นโครงข่าย รับรู้ว่าชีวิตเราไปไหนไม่ได้จนตลอดชีวิต นี่คือความลับของมนุษย์ฮะปรากฏว่านักวิทยาศาสตร์เขาบอกเขามีกระบวนการฮะปรับ ทางเดินของนิวรอนในสมองใหม่จากเดิมที่เคยคิดลบ เศร้าเครียดกังวล
So you give up heaven so we could be together. You're Angel, angel, baby, angel.
พาตัวเองไปอยู่ในอารมณ์ด้านบวกให้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องเลวร้ายแค่ไหน ชีวิตก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรแย่ทั้งหมด ในดีมีเสีย ในเสียก็ย่อมมีเรื่องดีซ่อนอยู่เสมอ แต่ถ้าเราปล่อยให้เราจิตตก เราจะเห็นแต่ปัญหานะคะ ลองตั้งสติแล้วคิดใหม่ดราม่าให้น้อยลง พูดแต่เรื่องดีๆแทน ให้คิดซะว่าวิกฤตก็คือโอกาส ความผิดพลาดก็คือบทเรียน และปัญหาก่อให้เกิดปัญญาเสมอค่ะ เวลาบนโลกนี้มีจำกัดไม่มีอะไรที่ยั่งยืน ไม่มีความสุขชั่วนิรันดร์ความทุกข์ก็เช่นกันค่ะพอมันผ่านมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเปลี่ยนโลกภายในของตัวเองได้ จริงๆ ปัญหาก็ไม่ได้หายไปหรอกค่ะ แต่จิตใจของเราดีขึ้น พอจิตใจของเราดีขึ้น เราก็ทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้น ลองคิดดูนะคะ ถ้าวันนี้เราห้ามไม่ให้หมาเห่า กับเราเดินหนีไปอะไรง่ายกว่ากัน ห้ามปากคนไม่ให้พูด กับไม่สนใจอะไรเลย อะไรง่ายกว่ากัน ห้ามความคิดของคนอื่น หรือห้ามความคิดของตัวเอง อะไรที่ง่ายกว่ากัน ห้ามไม่ให้คนเกลียดกับมองข้ามไปเลย อะไรง่ายกว่ากัน วันนี้บางอย่างห้ามไม่ได้หรอกค่ะ เปลี่ยนไม่ได้ด้วย แก้ไม่ได้ด้วย ถ้าคิดจะหยุดคนอื่น ให้หยุดที่ตัวเองง่ายกว่าค่ะ บางทีบางครั้ง การยกโทษอาจดูเหมือนเราโง่ ดูเหมือนเราแพ้ ดูเหมือนเรายอม เขายิ่งกำเริบเราเสียเปรียบ ความจริงไม่ใช่หรอกค่ะ เรากำลังบำเพ็ญบารมีขั้นสูง คือการอภัยทานอันเป็นบารมีสูงสุดที่สุดแล้วค่ะ